สบายดีพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศยามดึกๆเนาะ
ตะเมาตะเมาหาซี่เอาอีลาโปนี่นะ
อยู่บ้านบ่าวดาวบ้านนาพี่น้อง ก็มีญาติพี่น้องแล้วก็ คนในหมู่บ้านเดียวกันแหละเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าอ้ายเอื้อน้องเนาะ เพิ่นก็ มา มาเพื่อนเนาะบ้านเราภาษาบ้านเราเอิ้นว่าเพื่อน มาอยู่เป็นหมู่กัน เพราะว่าบ่าวดาวบ้านนานั้นได้ลงไปทาง โคราชเนาะฮอดโคราชเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดินทางไปฮอดเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าไปฮอดค่ำ ก็เลยยังบ่ทันได้ ไปเดินเรื่องเอาศพพ่อเนาะ ก็น่าสิเป็นมื้ออื่นก็คือสิบ่โดนบ่นาน คลิปนี้ก็คันเราบ่ได้ลงมื้อนี้ก็เป็นมื้ออื่นเด้อพี่น้องก็บ่ว่ากันเนาะ มันดึกดื่นแหละ ปลาไก่น้อยอยู่กับพ่อสองคน แม่น้องเทน เจนาแดงนอน เมื่อคืนนี้ก็นอนเต็มเต็มตูบ มื้อนี้เราสิเมือนอนอยู่เรือนให้เฒ่าแม่มานอนอยู่พี้ เมื่อคืนนี้เราบ่ได้นอนเราบ่ไหว เมื่อคืนนี้บ่ได้นอนจักงีบพี่น้อง ตาน่ะหลับไวอยู่แต่ว่าหูน่ะได้ยินเบิดซุมเพิ่นเว้ากันสวดสวด สองสามคนซุมเพิ่น เว้ากันเบิดคืนสอดแจ้ง ตีสี่ลุกไปนึ่งข้าวแต่งห่อข้าวให้ลูกเนาะ เตรียมเดินทางบ่าวดาวก็ฮอดโคราชเป็นที่เรียบร้อย ก็ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบบุญขอบคุณทุกการติดตามรับชมนั่นแหละเนาะเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย มาเพื่อนมาอยู่เป็นหมู่กัน บ่ก็บ่มีไผอยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นดอกเนาะบ่มีไผอยากพบอยากพ้อแต่มันก็เป็นไปแล้วก็ ตั้งใจ ยอมรับมันแล้วก็ตั้งสติเนาะ เอาแหละเอ้ยนอนไปนำแม่น่ะ ทางเทิงทางเทิงเถียงก็มีพี่น้อง สัญญาณนะ อีลุง ญาติพี่น้องก็มาเต็มพึบๆพี่น้องเอ้ยให้กำลังใจ คนอยู่ก็สู้ต่อไปเนาะ ไผก็เจอทุกคนพี่น้องแต่ว่าสิช้าหรือไวเนาะ มันก็ทำใจลำบากได้พี่น้องเอ้ย แซ่บ ปันว่าไก่หลาย จีบเข้าไป อร่อย
เอ้า เอื้อยเอื้อยมา
เออ
เพชรเพชรมาสอง
เออ <laughs>
อ้ายก็จะมาโยกเปจะมาง่ายลัง
เออ
ปู่ปู่ซีนในบ้านหลับทางลังเพิ่นหาบก้านแต่หัวพาดพืชนี่ นี่ใจหน้าเด็ก ก่อน
อืม กับบักหำมันยังอันนั้นใด
เช่นบ่เห็น เอง
อืม
เกิดดีประเทศ
อ้าว บ่เห็นบ่อันนี้ก็คันอ้ายมาหมุนตักเพื่อนอน เฒ่านอนเต็งก็แม่นสิตีเขา ญา ญาติงว่า ญาติงว่าตีโลดตีโลดก็แม่นมันสิตี
อืม
โอ้ย เอื้อยเจ้าน่ะนอนพี้บ่ หมอเทนเด้
มันสิอยู่นำกูหนูว่าเรื่องนั้นแล้วจับ ห้องเธอเมื่อนั้นไปด้วยนี่ อาจารย์นอนกับกู
ใช่นะ เธอบ่นอน เธอว่าดึกจักดึกจักหน่อยจั่งเมือเธอว่า
เมื่อบางทีก็เมื่อบางทีก็สิมานอนน้ำคือวันที่เช้าเจ็ดนี่นะสินอนบ่ได้เด้ เช้าแปดก็ต้องตื่น ไปหาแขก แล้วแปดวันสิน สเก้านะมือ วันที่สเก้าเอาใหม่คำหนึ่งนะมือตั้งมือโฮมมือกิน ที่สแปดมือห่อข้าวต้ม
เอานอนมื้ออื่นเราเอ เราเฮ็ดหยังอยู่นี่
มือนี่จะกวาดเฮือเฮือนยักได้
คืออย่ามากวาดบังหันมาอีกแหละ
ก็ยังตึงบ่หามาไหวบ่มืออื่น
มันเจาะอะไรได้นี่นะ
อัน เช้านี่ก็ท่านละท้อนนี่รักหัว
อืม
คือนี่ได้มานี่แหละ
มันยากเลยเนาะ คือเมื่อคืนนี่ก็พากัน อยู่พีเบิดคืนสอดแจ้ง เมื่อมื้อเช้านี่ อาบน้ำแล้วก็มาอีก เนาะ
มาอีกแล้ว
อืม
อืม ตอนรักมันยังแปลงน้ำมวนเขาอยู่เนาะ คือวันนี้ก็มาจูงง่วงแต่เช้าจนหอดเพลน เพื่อจะมาหอดแต่ละว่า มาจนเหย้าเดดมอนกกันนะขณะขี่รถจักรตามรถตก
เอาที่แรกน่ะลงไปเอารถแล้วเพิ่นลงไปห้องร้านเพิ่น เอารอไผสิครับ ถ้าผมขับนะเพิ่นว่า รับรองป้าดำได้รถคันใหม่แน่เพิ่นน่ะ บัดแล้วบ่าวดาโทรมาว่าย้านเอาขึ้นรถไถบ่ได้ ไปจูงเอาดีกว่าว่าซั่น
ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่ สิบสามยังบ่อยากต่อคันว่าฝืนนะนะ ใหญ่กว่าแต่ก่อน เว้ย ตามแคท
งัวนะ
สิบสามบ่ต่อเลย
เอ้ย เออเห็นแก่เอ้ยเตื่อยอยู่ เฮาขึ้นไปชาหัวน่ะก็แก่กันไป
โอ้ยพ่อใหญ่เฮาเด้จะบ่ส่งเฮาเลยบ่เฮาเนี่ย
โอ้ยเขาแล้วละบ่มัน
เด้อเด้อ บ่ได้ บ่ให้บ่
ยังไม่ทันได้ฮู้เลยว่าได้ลูกเสีย
โอ้แซ่บ
บ่ว่าแต่เว้นตอนแรกนะ
มาเลย มา
ลงลายเลย
มาคันไปนะคันชิดนั่นมาสองคันนั่น
ได้มาเยี่ยมได้พันกีบนะ ได้มาเยี่ยมได้พันกีบ หลายคนเงินในหัวหน้าเอ้ยมึงกันไงเด้อ
แล้วลงยัง
เรา
เตี้ย
ส่งมาภาษาห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบ
กินเขาเนี้ยโอ้ยมาขายหน้าเกาสามขวบไปสนุกมัน
นี่
เรากินกาแฟมันก็จะไปซื้ออร่อย
ได้สองพัน
มันก็จะได้ขาย
เงิน
เอา
สองสองเอี้ยวให้ในบ้านนึง บ่เดียว
สภาพ ขนาดหิวนอนคืนเดียวได้นี่ สภาพแบบคือผีตายโหงเลย สบายดีเด้อ โหดเนาะ คืนที่สองพี่น้อง คืนที่สองของการจากไป ของลุงเนาะ พ่อเบาดาวนั่นแหละพี่น้องเฮาเอิ้นลุง เพราะว่าเฮาเอิ้นนั่นแม่เบาดาวนะป้าเนาะเฮาเอิ้น พ่อเบาดาวนะลุง
เห็น ใครจะไปเห็นน่ะจ้างเขาเห็นน่ะแต่เห็น
อืมพี่น้องเอ้ย อะไรก็สู้ไปนำกันเนาะ
เราก็คิดว่ามันเสียตาม
เออเราเห็นบักเอียวได้บักเอียวอยู่ข้าง
ตาละสิบพันเนี่ย
งานขายของก็มีนะพี่น้องก็จะมาขายของ หือสิบเอ็ดว่าซั่น ป้าเอื้อย คือกอดเอิกมานอยู่
สามร้อย
ไปแล้วลงหมามานี่ สอง สิบแต้มสิบสอง
ยังมีหก
ยังมีหก
เฮาน่ะสิเมือนอนนำมันไก่น้อยมื้อนี้ให้แม่ใหญ่ดำนอนเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้แม่ใหญ่ดำบ่ได้มานางบ่ฮู้ให้เจ๊สายแดกไปปลุกเอาเจ๊สายแดกก็เป็นบ้านอนแล้วก็มาเลยกระทึกมาเลย มื้อนี้สิให้เฒ่าแม่เพิ่นมานอนพี่ เออนอนเจ้าก็บัดสินอนก็ไปชวนอีแม่มานอน
เอาบ่ได้เมื่อง่าย มาก เที่ยงคืนตีหนึ่ง
ตีสองตีสามคือเมื่อคืนนี่พุ่นแล้วเอื้อย เมื่อคืนนี้ตีสองตีสามเขาเจ้าเมื่อ
ขนาดคนหน่อยตีสองคืน
อืม มื้อนี้ก็ตีสองตีสามเขาเจ้าจังเมื่อคาอยู่คาเดียวก็แจ้งเนาะเอื้อย มันหลายคนเขาเจ้าเมื่อเด็กกี่ดอก ขอนจะแจ้งพุ่นแหละ
มีคน
สองเอียสามเอียตา
เขาเจ้าอยู่เป็นเพื่อน
ทุนเนาะ